กันทั้งหมดเพราะรถ Ford คือรถที่เป็นรถสไตล์ออฟโรดนะครับ2ล้านก็แบตตัวนี้800,000ก็แบตตัวนี้ อย่างที่ผมได้เคยทำคลิปให้พี่ๆดูไปเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนให้อีกนะถ้าสำหรับท่านใดที่ไม่ได้เคยได้ดูหรือไม่เคยผ่านตาสำหรับระบบ Stop and Go ระบบสั้น สำหรับระบบ Stop and มิติของตัวรถเพราะปกติตัวรถตัวนี้จะสูงที่184เซนติเมตรนะครับแต่ใส่ชุดโหลดของ Profender เป็นชุดโหลด OEM 2.5 พร้อมซับแทงนะครับ และได้มิติด้านข้างตัวนี้เนี่ย เป็นซีรีส์ใหม่ของปี 2024 แล้วนะครับรถรุ่นใหม่ของเราแล้วเป็นล็อตใหม่แล้วนะจะไม่มีคำว่า bi-turbo นะจะไม่มีแล้วนะใช้ระบบเบรก auto brake hold ได้นะครับสำหรับรุ่นใหม่ตอนนี้เนี่ย gen นี้นะครับ 2024 ใช้ในส่วนของระบบ DPF นะมี AdBlue และมีตัว Auto Start Auto Stop ให้ด้วยเป็นยังไงมาดูพี่ สวัสดีครับพี่ๆพบกับอาร์ตอีกเช่นเคยครับวันนี้แน่นอนครับพบกับอาร์ตพบกับรถยนต์ Ford วันนี้อาร์ตจะพามาชมรถยนต์ Ford นะครับเป็นในส่วนของ ท็อปสุดในรุ่นของ PPV รถยนต์ 7 ที่นั่ง รถยนต์ 7 ที่นั่งแน่นอนครับไว้สำหรับในเรื่องของการเดินทางแบบครอบครัวนะใช้ชีวิตประจำวันก็ได้เดินทางแบบครอบครัวก็ได้หรือจะเป็นการ travel หรือการใช้ชีวิตต่างๆเป็นแบบครอบครัวขนาดใหญ่ที่มีตั้งแต่ 4 ท่านขึ้นไปกับรถยนต์ Ford Everest คันนี้นะครับคันนี้คือ Ford Everest รุ่น Wildtrak ท็อปสุดในรุ่นนะครับเคลื่อน4ล้อราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,922,000 บาท เครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรเครื่องยนต์หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวผมให้ดูสักครู่ สำหรับรถยนต์ Ford แน่นอนครับเป็นการ part การผลิตทั่วประเทศไทยใช้ บล็อกเดียวกันกับต่างประเทศนะเป็นการเปิดจากฝากระโปรงด้านซ้ายแน่นอน และเครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์โอ้ยตึงเสื้อตึง เป็นเครื่องยนต์4สูบแถวเรียงนะเป็น4สูบแถวเรียงวางเครื่องล้ำไปด้านในเหมือนเดิมนะเป็น ท็อปสุดคือมีทุกอย่างเป็น full option อยู่แล้วนะ bi-turbo เป็นเทอร์โบ2ลูกลูกบนและลูกล่างลูกเล็กลูกใหญ่ทำงานกันคนละรอบนะลูกใหญ่ทำงานรอบต่ำลูกเล็กทำงานรอบสูงเพื่อรักษาอากาศเพื่อให้อากาศป้อนเข้าไปในท่อ ID ได้มากที่สุดนะครับส่วนระบบเบรกเป็นเบรกแบบเบรก booster นะครับตัวนี้ทำงานควบคู่กับระบบ Stop and Go นะครับเบรกเองถอยเองมี Blind Spot นะฮะเมื่อมีตัดหน้าตัดหลังครับเบรกอัตโนมัติให้เราทันทีนะครับสำหรับตัวเบรกระบบไฟฟ้าตัวนี้ส่วนด้านหน้าเครื่องตัวนี้จะไม่มีระบบฟรีพัดลมฟรีปั๊มให้แล้วนะครับพี่ๆตัวนี้ใช้พัดลมระบบไฟฟ้าเหมือนรถยนต์ในยุโรปในอเมริกาเลยนะตัดตรงนี้ออกเพื่อลดปัญหาการหน่วงนำการใช้พลังงานของตัวเครื่องยนต์เวลาคอมเพรสเซอร์แอร์สตาร์ทเครื่อง เครื่องจะไม่สั่นไหวรถจะไม่มีการสั่นสะเทือนสำหรับตัวพัดลมฟรีปั๊มตรงนี้ตัดออกไปนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่อย่างที่ผมได้เคยพูดไปในทุกๆคลิปนะพี่นะลดราคา1.9 ล้าน 2 ล้านหรือ 700,000 800,000 ของ Ford ใช้ part แบตเตอรี่เดียวกันคือ AGM แบตเตอรี่นะ800 CCA เป็นแบบเจลเหมือนกันทั้งหมดเพราะรถ Ford คือรถที่เป็นรถสไตล์ออฟโรดนะครับ2ล้านก็แบตตัวนี้ 800,000 ก็แบตตัวนี้คือ Ford ไม่ได้แบ่งเกรดลูกค้านะครับว่า ราคารถคันนี้คุณได้แค่นี้คือจะมีความต่างแค่ฟีเจอร์ฟังก์ชัน ส่วน accessory ด้านในได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ โอเค เครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้ จริงๆ แล้วรถคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวนะ พี่ๆ กับ Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อจริงๆ รถคันนี้เป็นสีขาว 1,922,000 บาท แต่ต้องเพิ่มค่าสีอีก 12,000 จะเป็น 1,934,000 บาท แต่แค่นั้นไม่พอความ luxury นะครับ PFC จากมหาสารคามนะ สั่งทำการ wrap เป็นสี Conquer Grey หรือสีเทา Raptor นะครับ wrap สติกเกอร์ทั้งคันนะข้อดีของการ wrap สติกเกอร์คือการรักษาอายุสีรถตัวเองให้ได้นานที่สุดนะครับ และทำการเปลี่ยนสีได้ทุกๆ 3 ปีนะ แต่ว่าทำสีด้วยการพ่นได้ไหมพ่นได้ แต่การพ่นสีเนี่ยพี่ๆจะต้องทำใจว่าช่างจะต้องรื้ออุปกรณ์บางอย่างนะครับ เพื่อทำการพ่นสี และเมื่อเราใช้รถนานไปแล้วเราจะปล่อยรถเนี่ย แน่นอนถ้าการพ่นสีมันดูเป็นรถมือสองทันที แต่ถ้าการ wrap สีนะครับ มันทำการลอกออกและติดใหม่ สีด้านในยังเป็นสีคงเดิมอยู่เหมือนเดิม โอเค นั่นคือในส่วนของตัวระบบรถนะครับ และในส่วนของตัวคันนี้เนี่ยมิติของการใช้งานนะครับ ด้วยที่เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องทั้งหมด 3 ตัวนะครับ มีกล้องด้านบนเป็นในส่วนของกล้องเขาเรียกว่าในระบบ lane keeping หรือ lane centering นะครับ ตัวนี้จะทำการประคองรถให้อยู่ในเลน และรักษาระยะห่างตัวรถได้ด้วยนะครับ กล้องนี้ทำงานสอดประสานกับกล้องด้านหน้าตรงนี้ บริเวณไอ้กล้อง 360 องศาตรงนี้นะครับ ใช้งานควบคู่กันนะ ใช้เซ็นเซอร์ 2 ตัวในการตรวจจับ แต่ตัวบนนี้จะเป็นตัวหลักในการมองเลนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นการมองกะระยะ และใช้ทำงานควบคู่กับตัวเรดาร์ตัวนี้นะ อย่างที่ผมได้เคยทำคลิปให้พี่ๆดูไป เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนให้อีกนะ ถ้าสำหรับท่านไหนที่ไม่ได้เคยได้ดูหรือไม่เคยผ่านตาสำหรับระบบ stop and go ระบบสั้นสำหรับระบบ stop and go นะครับสำหรับ FC อยู่ภาคอีสานนะสำหรับระบบ stop and go นะ ตัวนี้ทำงานได้ดีมากสำหรับรถเวลาการใช้งานรถยนต์ที่เกิดการเคลื่อนไหวในแบบที่ช้าลง ไม่ได้ติดไม่ได้จอดนะ เป็นการเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถล็อกรถคันหน้า มีคลิปด้านบนเดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้พี่ดู มันสามารถจับรถคันหน้าได้เลย เบรกเอง ไม่ต้องจอด แต่ถ้าจอดเกิน 3 วินาทีพี่ต้อง reset ค่าตัวเองใหม่ เพื่อให้เขาทำงานต่อไปเองนะฮะ ในคลิปผมมีให้ดูอยู่แล้ว และตัวนี้ความพิเศษของกล้องเดี๋ยวเชิญตากล้องด้านนี้ครับ ถ้าเป็นกล้องตัวนี้เนี่ยฮะไม่ต้องกังวลว่าเวลาเราใช้งานแล้วกล้อง 360 องศาเนี่ยจะมีปัญหาไหมตัวนี้มีตัวฉีดน้ำให้ด้วยนะ เมื่อเราเปิดสวิตช์ฉีดน้ำล้างกระจกหน้ารถ ตัวนี้ก็จะฉีดด้วย ผมเคยฉีดแล้วก็ฉีดใส่หน้ามอไซค์มาแล้วนะ ผมเคยเล่าไปแล้วในคลิปหนึ่งที่ผมทำไป กดฉีดน้ำที่หน้ากระจก ตัวนี้ก็ฉีดล้างกล้องให้เราด้วย เพื่อทำความสะอาด เพราะว่ามิติด้านหน้านะครับ มันต้องเจอมลภาวะต่างๆ ทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งขี้โคลนอะไรต่างๆ ตัวนี้ก็มีกล้องล้างทำความสะอาดให้นะครับ กับความพิเศษของรถยนต์ฟอร์ดรุ่นนี้ และตัวนี้ใส่ มิติการตกแต่งใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นของ Victor นะและเว้นตัวเซ็นเซอร์เอาไว้ให้เหมือนเดิมเพราะ รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดด้านหน้า 6 จุด ด้านหลัง 6 จุด เพราะเขามีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติอัจฉริยะให้นะเข้าซองเองได้ออกจากซองเองได้จอดเลียบฟุตบาทเองได้ ขอให้แค่มีเส้นนะมีเส้นมีเส้นมีสายแบบเนี้ย ให้เขาตรวจจับได้เขาทำการเองได้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้ากระจังหน้าตัวนี้ปกติจะเป็นรูปไข่สีฟ้าคำว่า Ford ตอนนี้เป็นของ Raptor V6 นะ FORD และเราสามารถเลือกสีไฟ 3 ดวงตัวนี้เป็น mini daytime สีเหลืองหรือสีขาวได้ตามความต้องการของ PPFC หรือทำงานสอดประสานกับไฟ C cam นะเป็นไฟ daytime running light เช่นเดียวกัน ตัวนี้นะครับจะส่องสว่างไม่ใช่ส่องสว่างสิเขาเรียกว่าเปิดตัวเองให้สว่างขึ้น ตามระยะของแสงนะครับ แสงมีเยอะมันก็สว่างน้อย ถ้าแสงมีน้อยมันก็จะสว่างเยอะนะ แล้วก็ทำงานควบคู่กับไฟหน้าไฟสูงที่เป็นไฟหลอดลูกแก้วที่เป็น Matrix LED หลอดด้านล่างนะครับจะเป็นเราจะสังเกตเห็นว่า ตัวนี้จะเป็นเลนเดี่ยว เลนเดี่ยวเนี่ยเขาจะทำการรวมแสงเพื่อให้แสงเนี่ยเกิดการส่องสว่างลงไปที่พื้นและความสว่างมากที่สุดนะไม่ให้แสงมันฟุ้ง ส่วนด้านบนจะเป็นไฟสูง ตัวไฟสูงเราจะเห็นเป็นคล้ายๆ เป็นคลื่นๆเพื่อกระจายแสงเพื่อให้แสงมันแตกออกกว้างขึ้นและไปได้ไกลมากขึ้น นั่นคือลักษณะของไฟสูงและไฟต่ำที่เป็นแบบออโต้ไฟสูงเปิดเอง ไฟต่ำเปิดเองตามระยะแสงที่เปิดส่องกระทบเข้ามาที่หน้าจอรถนะครับ และมีไฟ mini LED อีกหนึ่งดวง เป็นไฟช่วยมุมมองในเรื่องของการเลี้ยว เราเลี้ยวซ้ายด้านซ้ายเปิดเลี้ยวขวาด้านขวาเปิดเพื่อเปิดมุมมองอีก 45 องศาของตัวรถ เพื่อเปิดทัศนวิสัยในยามค่ำคืน หรือแม้แต่เลี้ยวเข้าซอยในยามบริเวณมืดๆนั่นเองนะครับ และรถคันนี้นะครับเพิ่มความ luxury กับด้านข้างตัวนี้ด้วยการเปลี่ยนในส่วนของมิติของตัวรถ เพราะปกติตัวรถตัวนี้จะสูงที่ 184เซนติเมตรนะครับ แต่ใส่ชุดโหลดของ Profender เป็นชุดโหลด OEM 2.5 พร้อม sub tank แยกปรับได้ 8 ระดับ และเปลี่ยนปีกนกปรับองศาด้วยนะครับ1เลยปีกนกปรับองศา 2 โช้คอัพสตรัทปรับเกลียว 3 ลูกหมากกันโคลง 4 สปริงชุดโหลดนะฮะ เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะเพื่อให้มิติลดลงมาอีก 2 นิ้วจะเหลือแค่ 1 ฝ่ามือ เพราะปกติรถเนี่ยจะเป็น 2 ฝ่ามือ นะครับเวลาบริเวณตรงเวลาระหว่างล้อกับตัวรถจะ 2 ฝ่ามือ แต่เมื่อโหลดลงมาแล้วจะเหลือแค่ 1 ฝ่ามือ เพื่อให้เกิดเขาเรียกว่าการเป็น racing มากขึ้น นะฮะรถจะไม่ต้านลมและไม่มีอาการโคลงนะฮะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนล้อแม็กเป็นล้อแม็กของ A Vampire นะเป็นยางเป็นล้อของ Performing น้ำหนักเบา แล้วก็ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะแล้วก็ตัวยางก็เปลี่ยนเป็นยางของ Toyota Open Country นะเป็นยางซีรีส์ 27555R20 เป็นซีรีส์ใหญ่นะมี 2 ซีรีส์โตโยจะสาขาเขาจะจัดจำหน่ายแค่ 265 กับ 275 แล้วแต่ feeling ของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ตัวนี้ใช้ 275 และ เมื่อรถคันนี้มีแรงม้าที่สูงขึ้นนะครับแรงบิดที่สูงขึ้น ก็ต้องเพิ่มในเรื่องของสมรรถนะการหยุดรถให้เร็วที่ขึ้นนะครับด้วยการเปลี่ยนชุดเบรกนะฮะชุดเบรกตัวนี้เป็นชุดเบรก เบรก custom นะเบรก custom ตัวนี้ทำเป็นสีแล้วแต่ความต้องการของเรา แล้วแต่ FC แต่ท่านต้องการสีใดนะเรามีสีให้เลือกหลากหลาย ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละท่านและจานเบรกนะเป็นจานเบรกแบบ custom แล้วก็ใส่ hub หยุดโดยหมุดน็อต H Bobby นะครับ ยึดเข้าไปนะจานหน้า 400 มิล จานหลัง 400 มิล จานหน้า 410 จานหลัง 400 มิล เอาละสลวนแล้วนะครับ เพื่อเพิ่มในเรื่องของการระยะการเบรกเพราะปกติรถเราเนี่ย ทุกท่านจะมองหาว่าวิ่งจาก0ไปถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็คือใส่เพื่อให้ หยุดจาก 100 เหลือ 0 ใช้เวลาเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ และด้านมิติด้านข้างตัวนี้เนี่ย เป็นซีรีส์ใหม่ของปี 2024 แล้วนะครับ รถรุ่นใหม่ของเราแล้วเป็นล็อตใหม่แล้วนะ จะไม่มีคำว่า bi-turbo นะ จะไม่มีแล้วนะฮะ โดนยึดไปแล้ว ทั้งคันเลย เรียบๆ clean ๆทำสีเทาตัดสีดำ ด้านนี้ตากล้อง สวัสดี AdBlue ตัวนี้เราต้องเติม AdBlue ด้วยนะครับ เป็นการรักษาในเรื่องของ ความสะอาดของคราบเขม่าที่จะออกมาจากตัวรถนะครับ ตัวนี้จะมีน้ำยาเพื่อล้างเขม่า เมื่อกี้ก็ลืมพาดูตัว AdBlue ที่ในบริเวณห้องเครื่อง เพราะเขาจะมีในส่วนของการเขาเรียกว่า DPF หรือตัวกรองไอเสียก่อนนะฮะ ตัวเครื่องยนต์จะมี EGR แล้วก็มี DPF เข้าไปอีกตัวหนึ่งนั่นเอง ส่วนด้านท้ายนะครับใส่สเกิร์ตด้านท้ายเป็นของ Victor นะ เป็น Victor เวอร์ชัน1นะครับ แล้วก็ฝาท้าย clean clean เน้น clean clean เลยสะอาดตา แล้วก็ใส่ฝาครอบเข้าไป แน่นอนฝาท้ายของ Everest รุ่น Wildtrak อย่างนี้สามารถเปิดปิดได้ถึง 3 อย่างนะ สุดท้ายนี่ก็คือตอนนี้เขาตัดไอ้นี้ออกแล้วนะ kick sensor ไม่ต้องไปพูดถึงนะ ไม่ต้องมีตรงมีเตะ ไม่ต้องมากงมาแกว่งกันละ ใช้แค่ รีโมทคอนโทรล สวิตช์ตรงนี้แล้วก็สวิตช์ที่ด้านหน้ารถสำหรับการเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้าของ Everest Wildtrak นะครับ เบรกด้านหลังลืมพาแวะ เดี๋ยวพาแวะดูเบรกด้านหลังหน่อย เบรกด้านหลังเป็นเบรกคาลิเปอร์แบบ 4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะ เบรกมือไฟฟ้าทำงานควบคู่กับการใช้ระบบเบรก auto brake hold ได้นะครับสำหรับรุ่นใหม่ตอนนี้เนี่ย gen นี้นะครับ 2024 ใช้ในส่วนของระบบ DPF นะ มี AdBlue และมีตัว Auto Start Auto Stop ให้ด้วยเป็นยังไงมาดูพี่ สำหรับกิมมิคของ Everest รุ่น Wildtrak นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเดินด้ายด้วยสีเหลืองส้ม ไม่ได้ส้มส้มส้มแปรดแบบRaptor นะ จะเป็นการเดินด้ายแบบนี้แล้วมีไฟ ambient light พร้อมด้วยอะคริลิกเป็นสีเงาเงาแบบนี้นะฮะ มือจับมือเปิดอยู่ด้านในเหมือนเดิมนะฮะ กระจกคู่หน้าเป็น auto คู่หลังเป็น manual manual ไม่ใช่มือหมุนนะฮะ เป็นแบบกดลงดึงขึ้นเหมือนเดิมปกติเลย และไฟหน้าที่เป็น Matrix LED นะครับ Matrix LED เขาจะไม่ต้องมีตัวปรับ เพราะเขาจะ calibrate หาแสงเองอัตโนมัตินะ เป็นการ calibrate หาแสงเองจะไม่มีตัวปรับ ส่วนตัวปรับตัวนี้เนี่ยคือตัวปรับในส่วนของความสว่างของ ไฟหน้าจอนั่นเองนะ แล้วก็จะมีไฟเม็ดสีฟ้าๆเดี๋ยวผมให้ดูนะ ตัวนี้คือตัวปรับไฟสีฟ้าๆตัวนี้ นี่ ไฟตัวนี้เป็นไฟส่องสว่างในห้องเก๋งนะครับคุมงานควบคู่กับ Ambient Light จะปรับขึ้นปรับลงได้โดยการปรับที่บริเวณตรงนี้นี่นะฮะไฟหน้าเปิดทุกครั้งเป็นออโต้นะครับ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกและนี่เป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงท้าย ที่วางแก้วมีให้นะไฟ Ambient Light สวิตช์ แน่นอนรุ่นท็อปก็เป็นกุญแจแบบ push start อยู่แล้วนะครับ หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาดใหญ่เลยนะ แล้วก็ในเรื่องของโหมดต่างๆนั้น มีคลิปบางเบื้องต้นไปแล้ว เดี๋ยวพี่ไปดูคลิปบางท่านก็ได้ เพราะคันนี้เนี่ยจะส่งมอบแล้วก็เลย พี่ FC ขออนุญาตว่าเดี๋ยวจะต้องรีบไปนำไปส่งมอบนะฮะก็เราจะทำแบบตัดต่อเร็วๆนะ อันนี้จะเป็นหน้าจอกลางขนาด 12 นิ้ว Sync 4E Android Auto Apple CarPlay นะมีในส่วนของตัว Wireless Charge นะ Type C Type A มีหมดเลย เกียร์เป็นระบบ e-shifter 10 speed สามารถถอยจอดเองได้ เข้าซองเองได้ ออกจากซองเองได้นะ เบรกมือไฟฟ้านะโหมดได้โหมดมีทั้งหมด 6 โหมดการขับขี่ ปรับเลือกได้นะตี 4 wheel drive แบบ part time นี่และเพิ่มเข้ามาตรงนี้นี่นี่นี่ที่ผมบอก Auto on Auto off เป็นในส่วนของการระบบง่ายๆครับพี่ ระบบที่เขาเรียกว่า เมื่อรถจอดแล้วเหยียบเบรกนานเกิน 3 วินาที มันจะดับเครื่องนั่นเอง เพื่อลดการปล่อยเขม่าไอเสีย ง่ายๆนะพี่นึกภาพออกใช่ไหมครับ เป็นการลดการปล่อยเขม่าไอเสียออกจากรถยนต์นั่นคือระบบ auto start auto stop ซึ่งรถยนต์ เขาเรียกว่ารถยนต์อะไรรถยนต์เครื่องยนต์เบนซินบางค่ายเนี่ยเขาเริ่มทำแล้ว แต่ว่าอันนี้ดีเซลเพิ่งจะมาทำเพราะว่ามาตรฐาน Euro 5 เพิ่งเข้ามาควบคุมนะในเรื่องของการใช้ DPF AdBlue และ Auto Start Auto Stop นะครับและพี่ๆท่านใดที่อยากได้รับข้อมูลข่าวสารหรือวิธีการตกแต่งรถยนต์ฟอร์ดแบบนี้นะครับ ติดต่ออาร์ตเข้ามาได้ครับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขาย1-3 ปีซ้อนกับเบอร์โทรด้านล่าง 0984516661 นะครับกับอาร์ตฟอร์ดพระนครหรือจะ inbox เข้ามาก่อนก็ได้ หรือจะคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับ สอบถามกันก่อนเข้าได้ว่าอยากได้รถแต่งนะครับ เป็นสไตล์ไหนออฟโรดโหลดเตี้ย เป็นแบบยกสูง ผมมีตัวอย่างให้พี่ๆดูนะครับ มากกว่า100รูปแบบนะครับ และพี่ๆอยู่ในส่วนไหนของประเทศไทย ก็สามารถที่จะออกรถกับเราได้นะครับ กับรถยนต์ฟอร์ด พระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ ทักหาผม ผมจะมีรูปแบบในการตกแต่งส่งให้พี่ และยังมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาพี่ๆถึงหน้าบ้านได้ด้วยนะครับเซ็นเอกสารง่ายๆ ไม่ต้องมาที่กรุงเทพ และเมื่อเซ็นเอกสารทุกอย่างอนุมัติ complete พี่ๆก็เลือกชุดแต่งเลย เดี๋ยวผมส่งชุดแต่งไปทาง LINE หรือทางช่องทางต่างๆ ให้พี่ไป เพื่อเลือกชุดแต่งต่างๆ ตามที่พี่ชื่นชอบ เสร็จแล้วนะครับ พี่ไม่สะดวกมารับที่โชว์รูม เราก็มีการจัดส่งให้ถึงที่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับไปหรือจะขึ้นสไลด์ไป ทักผมได้ติดต่อผมได้และบอกผมได้ผมจัดให้พี่ๆได้ทุกหมดอยู่แล้วนะครับกับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจดีในการทำคลิปแบบนี้สู้เสียงบ้านข้างหลังไม่ไหวแล้วบ้านข้างหลังเสียงดังมากนะครับโอเคสุดท้ายนี้ขอให้พี่ท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อไปเดี๋ยวบ้านข้างหลังเขาเริ่มโวยวายแล้วเดี๋ยวบ้านนี้ขอลงไลค์ขอลงคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรที่ชมกันอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ ไม่ต้องวนนะเดี๋ยวไปโดนบ้านหลังบ้าน <laughs>